สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชม ช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาปลูกนะครับไม้ประดับ ชนิดหนึ่งนะครับก็นี่ครับเป็น ฤาษีผสมนะครับเพื่อนๆฤาษีผสม เป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งที่สวยงามนะถ้าเลี้ยง นะครับให้เติบให้เติบโตแล้วก็ต้นแบบสมบูรณ์จะมีความสวยงามมากๆเลย นะครับเป็นไม้ประดับที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับแค่ปักชำ ทิมๆก็ติดแล้วนะครับอันนี้เป็น ฤาษีผสมที่ผมเคยได้มาฟรีนะครับตั้งแต่วันนั้นแหละนะครับนานแล้วผมก็ปักปักชำไว้ก็ มีการเติบโตอะไรมาเรื่อยๆนะครับแต่ปลูกใส่ในถุงดำไงเพาะชำเอาไว้ผมก็เลยคิดว่าเออ นะครับอยากให้เขาเติบโตได้ดีกว่านี้รากเดินได้ดีมีธาตุอาหารที่มากขึ้นก็จะมาปลูกลงกระถางนี่ทางฝั่งนี้เห็นไหมครับปลูกลงกระถาง ในกระถางขนาดเออสิบนิ้วประมาณสิบนิ้วนั่นแหละนะครับมีอยู่ประมาณหกกระถางนะครับก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาปลูกไปด้วยกันในวันนี้นะครับ ส่วนดินที่ผมจะใช้ในการปลูกเป็นดินที่ผมได้ถ่ายวิดีโอนั่นแหละนะครับที่ผมได้ถ่ายวิดีโอพาเพื่อนๆไปเอาดินนั่นแหละนะครับเป็นดินใต้ต้นก้ามปูที่ดีเยี่ยมเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดูไปก็ดูรู้เนี่ย ว่าดินดีเยี่ยมขนาดไหน นะครับนอกนี้ก็จะเอาดินนี้แหละครับปลูก แล้วก็วัสดุรองกระถางก็เป็น อะไรวะ เรียกว่าอะไรดีต้นกล้วยสับอะต้นกล้วยสับนะครับที่สับเป็นชิ้นๆอย่างนี้ก็จะใช้ มารองกระถางรองกระถางแทนกาบมะพร้าวถ้าใครมีกาบมะพร้าวก็ใช้กาบมะพร้าวเลยนะครับแต่ผมจะใช้อย่างนี้แหละนะครับเห็นได้ผลดีเหมือนกันนะผมใช้มาอย่างนี้เองเนาะอ่ะก็ไม่ยุ่งยากอะไร มามาปลูกด้วยกันเลยครับเพื่อนๆ มาครับพร้อมแล้วเราปลูกเลยนำกระถางมา ใส่ อะไรลืมอีกแล้วจะเรียกว่าอะไรนะ อ่ะต้นกล้วยสับละกันเออต้นกล้วยสับนะจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ ใส่ลงไปพอประมาณ รองก้นกระถางเอาไว้แล้วก็ใส่ดินลงไป ดินดีของเรานะครับดินหมักชั้นดีเลยเนี่ย ธาตุอาหารเยอะดินนี้ผมไม่ผสมปุ๋ยคอกเพิ่มนะทุกคน เพราะผมคิดว่าเขาน่าจะมี ธาตุอาหารที่เยอะเพียงพอแล้วก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มลงไป นะครับหรือจะใส่ก็ได้นิดๆหน่อยๆนี่แล้วก็เอา ฤาษีผสมที่เรา เคยชำไว้ในถุงมานะครับแล้วก็บีบบีบถุง บีบบีบถุงหน่อย ทั้งก้นถุงด้วยนะครับแล้วก็คว่ำ เห็นไหมรากเริ่มออกมาแล้ว นะครับแล้วก็คว่ำแล้วก็ดึงออกนี่ แล้วก็วาง นะครับง่ายไหมครับง่ายเลยเนาะไม่ยากหรอก แล้วก็วางในกระถางอย่างนี้ ให้อยู่จุดกึ่งกลางแล้วก็ นี่ เอาดินกลบลงไป นะครับ ง่ายๆแล้วก็ไปตั้งไว้แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม นะครับ เพื่อนๆแต่ ไม่ใช่ว่า ฤาษีผสมเนี่ยไม่มี พวกศัตรูพืชนะ ศัตรูพืชเขาก็มีนะครับ พวกเพลี้ยดำอ่ะมันจะมายุ่งนะครับ พวกเพลี้ยดำมันเยอะ เหมือนที่ไปในพวกกะเพราพวกแมงลักนั่นแหละนะครับ พวกเพลี้ยดำ ในฤาษีผสมก็โดนเหมือนกันนะครับ ผมก็โดนเยอะนะ ผมก็มัน พยายามเด็ดใบนั้นทิ้ง แล้วก็เอาพวกอะไรมาฉีดพ่นเนาะนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ไม่มา รบกวนต้นฤาษีผสมของเราเสร็จแล้วครับเพื่อนๆหนึ่งกระถางอ่ะอันไหนเสร็จแล้วเราก็ยกออกเลย นะครับ ยกออกเลยแล้วก็อีกกระถางหนึ่งนี่นะครับ เพื่อนๆก็ทำอย่างนี้แหละนะครับ ไปเรื่อยๆชิวๆสบายๆนะครับ ไม่มีอะไร ยุ่งยากหรอก สังเกตดูว่าช่วงนี้ผมจะ เออไม่ใช่สังเกตคงไม่มีใครสังเกตหรอก ผมสังเกตตัวเอง สังเกตตัวเองว่า อันนี้ผมจะบอกเพื่อนๆนะ สังเกตตัวเองว่าเออ ยอดวิวคลิปทุกวันนี้มัน น้อยเนาะ เออยอดวิวคลิปทุกวันนี้มันน้อย นะครับ แต่ผมก็เออ ถามว่ารู้สึกแปลกใจไหมมันก็อืม เนาะแต่ว่าเรามันไปควบคุมอะไรไม่ได้ น้อยก็ให้เขาน้อยไป นะครับ YouTube เขาคงจะยังไม่ ดันช่องผมเท่าไหร่เนาะนะครับ ไม่เป็นไรเพราะว่า เราก็รู้ตัวเองดีแหละ เราไม่ใช่คนดังคนอะไร นะครับ ใครจะอยากมาติดตาม คนบ้านๆแบบเราล่ะใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็ต้อง นะครับขยันมุ่งมั่นจัดสรรเวลาของเราไปนะครับ แล้วทุกวันเนี่ยผมลงลงคลิปทุกวันนะครับ เพื่อนๆจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันเลย นะครับ อยากให้รู้ไปดิว่ามันจะเป็นยังไงลงคลิปทุกวัน นะครับ ว่ารายได้มันจะ ขึ้นดีไหมอะไรไหมนะครับ รายได้ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรหรอก วันหนึ่งก็เหมือนหยอดกระปุก นะครับ ไม่ได้เป็นรายได้ที่ เป็นกอบเป็นกำอะไรเหมือนคนอื่น นะครับ แต่ว่าเราก็ นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนสะสมเอาไว้หยอดกระปุกเอาไว้ นะครับ ใช้เวลาว่างของเราให้เกิดประโยชน์ นะครับ แล้วก็ทำให้มีความสุขทำนั่นทำนี่ไปเราก็ถ่าย นะครับ ให้อยู่ในเนื้อหาสาระให้อยู่ในแนวทางของเรา นะครับ ทุกคน ถึงว่ายอดวิวจะน้อยคนดูจะน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็ต้อง พยายามนะครับ สู้ทำต่อไป เพราะว่า ไม่มีใครที่จะทำอะไรสำเร็จ นะครับ ตั้งแต่ตอนแรกหรอก เพราะว่าเราไม่ใช่คน ดังคนเด่นอะไรนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องน้อยใจในตัวเอง พอใจในสิ่งที่ ตัวเรามีนะครับ เพื่อนๆนี่ครับทำไปเรื่อยๆ ปลูกแบบนี้แหละนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในการ สู้ชีวิตต่อไปนะครับ นี่ครับเพื่อนๆปลูกเสร็จแล้วเราก็ นะครับทำการรดน้ำเลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เราก็ไปตั้งไว้นะครับในที่แดดเลยก็ได้ เพราะว่า เขาเป็นพืชที่ชอบน้ำชอบแดดนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับ ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็อากาศนะครับไม่แน่ไม่นอน นะครับเนาะดูแลสุขภาพของเราด้วยนะครับ ใครมี Facebook ฝากกดถูกใจนะครับ กดติดตามเพจโอ๋นใจรักเกษตรด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ